สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายผู้สู่สุคน มาเบิงจ้ะมื้อนี้แม่ปลาตื่นเช้ามาเนาะหงส์จ้ะหงส์ หงส์มาอยู่หน้าบ้านงามงามพี่น้องเห็นป่ะจ้ะ หงส์ คุณหงส์น้อย อย่าว่าหงส์น้อยแม่หงส์ใหญ่เด่น เห็นป่ะจ้ะ ฉันขอถ่ายวิดีโอเธอหน่อยนะคุณหงส์ เห็นไหมจ้ะ เดี๋ยวไปซูมให้เบิ่ง สวัสดี คุณหงส์ คุณหงส์น้อย คุณจะลอยน้ำมาหาฉันเหรอ มาสิ มาเลย มาหาฉันนี่ มา ฉันจะไปเอาปลามาให้เธอกินมาเร็วๆ มีการชำเลืองมองด้วยนะ เธอมีการมองฉันด้วยนะ เป็นสัตว์สงวนนะคะ สัตว์สงวนในฟินแลนด์เนาะ เป็นสัตว์ประจำชาติค่ะ เป็นนกประจำชาติจ้ะ ได้ยินเสียงเขาฮ้องบ่พี่น้อง อีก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 ว่าซั่น โอ้ย สวย เอาขึ้นขึ้นสู้สู้สู้เออไอ้น้อยสู้สู้สู้ เขาสิมีห้างอยู่หม่องแม่ปลาไปยามอันไส้ยามรอบคลิปก้อนๆผุนเนาะจ้ะ จ้ะเขาจะเลี้ยวของห้างเขาอยู่นั่นแหละจ้ะ หายไปแล้ว แต่ก็ยังได้ยินเสียงเขาอยู่จ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้แม่ปลาขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมจนจบนะจ้ะและก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ปลาด้วยจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่ปลาขอตัวไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย